เมื่อกี้เห็นบนเวทีมีแบบซีนหวานเบาๆเออ
ครับ ครับก็เป็นกำลังใจดีๆ
เออเป็นไงครับปลาบปลื้ม
นะครับผม ก็ดีครับคือเขาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจอะครับก็ขอบคุณที่น้องแวะมาให้กำลังใจ
วันนี้เราก็ชวนเขาอยู่แล้วหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์
ก็ชวนครับชวนครับชวนก็จริงๆก็อยากให้เขาได้มาคือเราอย่างที่บอกครับเราไม่ค่อยได้มีเวลาได้แบบได้เจอกันอะไรเงี้ยครับก็ อันนี้น้องเขาก็ว่างพอดีก็แวะมานั่งฟังเพลงบรรยากาศแบบอากาศกำลังดีอะไรเงี้ย
เออไม่ค่อยเขินเท่าไหร่
โอ้โฮเขินหนักเลยครับ
เขินหนักมาก
ใช่ๆๆ
ก็เหมือนก่อนน่าจะมีแถลงข่าวก็เหมือนมีข่าวว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีเว็บไซต์ลงข่าวอะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่มีนะครับไม่ทราบว่ามาได้ไงตกใจเหมือนกันครับ
อื
เหมือน
แต่ได้
ม
วางแผนไว้ไหมคะ
เห็นกระแสข่าวบ้างไหม
อะไรนะครับ
ได้เห็นกระแสข่าวบ้างไหมคะเรื่อง
ไม่เห็นเลยครับแต่ว่าก่อนจะลงมามีทีมงานบอกว่าพี่แดนจะขอน้องแพทแต่งงานเหรออะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยจริงเหรอ ยังครับ
เราวางแผนไว้ไหมคะพี่แดน
อะไรนะครับ
วางแผนไว้ไหมคะแบบอยากจะจัดทริปแบบเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลย
ยังไม่ได้คิดเลยครับผมว่าณวันนี้ก็ เราก็มีความสุข อยู่ณวันนี้อะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราคงต้องการใช้เวลาอีกนิดหนึ่งในการที่ เราตั้งตัวก่อนอะตั้งตัวทำงานให้เต็มที่ก่อนแล้วนี่ก็อย่างที่ทราบกันดีอะครับว่าผมเพิ่งเข้ามาทำงานที่ช่องอะครับก็เดี๋ยวขอ ตั้งสตินิดหนึ่งก่อน
มองไว้ไหมคะว่า
อืม
ต้องสักกี่ปีดีคะพี่แดน
อีกกี่ปี เออ
ยังไม่แน่ใจอะครับแต่ว่าถ้ารู้ก็บอกเลยบอกเลยครับผมทำอะไรปุ๊บปั๊บอยู่แล้ว
เอ
ปุ๊บ
แสดง
อ
ปุ๊บปั๊บ
ว่า
พร้อมตลอด
ก็ต้องมีเป็นแนวเซอร์ไพรส์สิคะถ้าเกิดปุ๊บปั๊บ
ก็ คือมันคงจะเป็นแบบนั้นอะคงจะเป็นแบบนั้นคงจะไม่บอกแบบนานๆอะครับ คือถ้า จะแต่งบอกเลยอะบอกโพสต์ลงให้รู้เลยครับแบบแต่งแล้วอย่างเงี้ยครับ
แล้ว
อืม
คือเราก็กะบอกว่าถ้าจะแต่งก็กะเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกัน
คืองาน คือผมเคยคิดมาแล้วผมไปดูงานพี่บีมมาแล้วแบบโอ้โฮงานพี่บีมอลังการมากเลยนะ ไม่ใช่แนวผมอะครับ ผมก็คงจะชิลๆกว่านั้น
แต่ก็ยังไม่มีเร็วๆนี้นะคะ
ณวันนี้ได้คุยกับน้องหรือยังคะเพราะว่าน้องเคยบอกว่ายังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
ยังไม่เคยคุยจริงๆครับ
ณวันนี้ก็ยังไม่คุย
ยังไม่เคยคุยครับ
ด้วยอายุน้องยังน้อยมีปัญหาไหมตรงนี้
เออ
ก็จริงๆไม่เกี่ยวหรอกครับมันเกี่ยวที่ว่า มันเป็นเรื่องของการวางรากฐานให้เต็มที่ก่อนอะทั้งการวางอนาคตของตัวน้องเองและตัวของเราเองเหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ทางผู้ใหญ่ล่ะคะว่ายังไงบ้าง
ผู้ใหญ่ไม่มีอะไรครับคือเราเห็นเขาแค่เห็นว่าวันนี้เราคบกันไม่มีปัญหาเขา happy อยู่แล้วครับ
อืม
เป็นเรื่องของบ้าน
บ้านหรือว่าอะไรคะพี่ที่บอกว่าอยากให้มั่นคงก่อนอย่างเงี้ย
ใช่ครับเป็นเรื่องของอนาคตผมอยากทำให้ สถานะทางการเงินของที่บ้าน มันนิ่งๆก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ชายผมได้สบายใจผมได้ไม่ต้องห่วงครับ
ถามถึงเรื่องสัญญาบ้างค่ะพี่เซ็นไป3
ถามเรื่องสัญญาค่ะ
ปีกับทรูเมื่อไหร่
ใช่ครับ ก็เพิ่งเซ็นไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์นี้ไม่แน่ใจครับ
อย่าง
ไม่นานไม่นาน
ทำไมถึง
พี่แดนค่อนข้างจะแบบ
ทำไมถึงตัดสินใจ
อิสระอยู่นานเหมือนกันทำไมถึงแบบตัดสินใจมีค่ายแล้วเราถึงจะ
คือมันเป็นเรื่องของนโยบายเลยครับคือมีการพูดคุยกันอย่างคุยกับพี่เนตรคงจะทราบดีว่าคือ character ของพี่เนตรและ character ของทาง True for You เป็นยังไงนะครับผมเขามองในเรื่องของ คนเขาอยากได้งานอะไรที่มันแปลกใหม่ มีวิธีคิดที่ใหม่ๆนำเสนอให้กับ แต่ละกลุ่มที่มันแตกต่างขยายกลุ่มเป้าหมายออกไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ เขาเน้นเรื่องของคุณค่าจริงๆนะครับซึ่งมันก็เป็นโจทย์ที่ยากนะในการที่จะทำซีรีส์หรือละครหรือรายการให้มันไม่แรงแบบ จัดๆแต่ว่าให้มันได้เรตติ้งที่ดีก็เป็นงานของผมครับก็อย่างที่บอกนโยบายว่าเราอยาก True for You อยากจะให้มันเหมือนกับ เราใช้สื่อบันเทิงช่วยกันผลักดันพัฒนาประเทศชาติของเราไปเรื่อยให้เยาวชนได้ดูแล้วรู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ตัดสินใจนานไหมคะที่บอกว่าจะต้องมีค่ายแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ สักระยะเลยครับนานเหมือนกันก็อย่างที่ทราบกันดีครับผมเองก็ นี่ผมรักอิสระมากๆเลยใช่แต่ก็ ลองดูครับก็เต็มที่ครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ความรู้สึกเป็นไงก็ต้องบอกตรงๆเพราะว่าผมไม่เคยทำงานออฟฟิศเลย
ต้องเข้าไปอยู่
ซึ่งในสัญญาก็ไม่ต้อง
ในออฟฟิศอะไรอย่างงี้
ทำงานไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับในตัวสัญญาไม่ต้องเข้าออฟฟิศเราคุยกันแล้วแต่ว่าพอเวลาเราทำงานแล้วอ่ะ เราก็ผมเป็นคนสุดอยู่แล้วครับที่เข้าออฟฟิศทุกวันเลย นะครับผม
อืม
อันนี้เบื้องต้นเซ็นไปกี่ปีคะ
ก็ 3 ปีครับ
เราไปเซ็นในฐานะอะไรอะคะ
ก็ งานที่เพิ่มมาก็คือเป็น Creative Director ครับก็เป็นการมองว่าหลังจากนี้ทางทิศทางของช่อง True for You จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ส่วนงานแสดงงานเพลง
นี่เป็นในฐานะของ นักแสดงด้วยไหมคะหรือว่า
ก็เฉพาะทีวีอะครับแต่ว่า ในทางภาพยนตร์เราก็สามารถทำได้ปกติทำที่ไหนก็ได้เล่นที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
เป็นงานเบื้องหลังอย่างเดียว หน้าด้วย
ก็ควบคู่กันไปครับก็ คือทาง True for You อย่างพี่เน่ก็บอกแล้วว่า ถ้าคนที่ทางเขาอยากจะให้เข้ามาร่วมทำงานด้วยกันเป็น partner กันอย่างเงี้ยครับเขาอยากได้คนที่มีมิติมากพอนะครับไม่ใช่แบบว่าแค่เป็นดาราได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นดาราก็ต้องเป็นพิธีกรได้หรือเป็นนักร้องก็เขียนเพลงได้เป็นคือมันมีมิติเยอะๆครับ ซึ่งเราก็ตอบโจทย์นั้นเราสามารถแบบเป็นผู้กำกับได้ด้วยคิดงานได้ด้วยอะไรเงี้ย
พี่แดนรับหลายตำแหน่งค่าตัว
อย่างนี้ชวนแพตตี้เข้ามาทำด้วยไหม
ที่ย้ายมาเยอะไหมคะ
อันไหนดีนะ
<chuckles> ค่าตัวก่อนค่าตัว
ค่ะค่าตัว
ค่าตัว
ย้ายมาเยอะไหมคะ
นั่นไง
อืม
ค่าตัวเหรอครับก็ ก็พอทำงานได้อะครับผมแล้วก็ <laughs> แต่ว่า
พ อแต่งงานได้ไหมคะ
โอ้อย่าเพิ่งขนาดนั้น ก็จริงๆก็ทำเต็มที่ด้วยใจแหละครับเราก็ไม่ได้ จริงๆต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้เป็นคนบอกเลยว่าเราอยากได้ค่าทำงานอะไรเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายเราก็เป็นทางพี่เนตรเองนะครับที่ อยากจะให้ค่าทำงานเราก็แล้วแต่ครับ
ทำด้วยใจนี่คือไม่รับเงินเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
ทำด้วยใจเงินไม่เรื่องเงินไม่เอา
เงินไม่เกี่ยวอะไรอย่างงี้ไม่เอาเลยหรือ
การกุศลอะไร
หน้าสื่อนะหน้าสื่อ
จริงๆอยากจะบอกแบบนั้นนะ ซึ่งในตอนแรกเราก็บอกแบบนั้นแหละครับ
อาถาม
คนเราต้องกินต้องใช้
ยังต้องกินใช่ครับผม
ก็คิดว่า
แล้วแพตตี้นะครับจะเห็น
จะชวนแพตตี้มาร่วมงานไหมคะ
มาด้วยไหม
แพตตี้เหรอครับ ผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าร่วมงานไหมก็คงถ้ามีโปรเจกต์ที่เหมาะสมอะผมว่าน้องได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับที่นี่อยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าส่วนว่าจะมาร่วมงานเซ็นสัญญาอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ทางพี่เนตรอะครับ
โปรเจกต์ของเราเหรอคะมีอันไหนที่พอจะแบบชวนน้องมาเล่นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่า พอช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัสที่เรื่องของช่องมากๆเลยครับแม้แต่ตัวโปรเจกต์ตัวเองที่แบบที่ต้องขึ้นอ่ะพวกซีรีส์พวกละครเรื่องอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เตรียมงานอะไรมากเลยครับก็ตอนนี้ขอให้ ทุกอย่างในช่องมันเรียบร้อยก่อนนะครับ
อนาคตค่อย งานร่วมกันหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากัน
อ่า